เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย คลิปที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ ไม่ควรโอนเงินโอนมัดจำจนกว่าจะได้เห็นสินค้าจริง
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆนะครับ คันนี้เป็น Mitsubishi Lancer นะครับ Lancer CEDIA ปี 2002 นะครับ สภาพสวยงาม สีสันงามๆรอบคันครับ เป็น Mitsubishi CEDIA 2002 นะครับ 1.6 GLXI นะครับ เกียร์ธรรมดา พวงมาลัย power กระจกไฟฟ้า กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ เครื่องดี แอร์เย็นครับ ช่วงล่างดี สีสันก็สวยงามตามรูปนี่เลยครับ ภาษี 65 รถใช้น้ำมันล้วนๆนะครับ ไม่เคยแก๊สด้วยครับ สภาพสมบูรณ์ ภายในก็เรียบร้อยนะครับ เป็นรถสวยรถมือเดียวด้วยนะครับ รถเก่าเก็บนะครับ เจ้าของไม่ค่อยได้ใช้ครับ สวยๆ ไม่ผุเดิมๆบางๆ ไม่มีชนครับ พร้อมใช้ ราคาก็ไม่แพงครับ 68,000 บาทครับ รถปี 2002 นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ครับ คันนี้อยู่นนทบุรีนะครับ ภายในสภาพยังดีเลยครับ สวยเงางามนะครับ สวยสะอาดตาเลยครับภายใน เป็นเบาะผ้านะครับ เกียร์ธรรมดา หน้าต่างไฟฟ้า ห้องเครื่องก็เดิมๆครับตามนี้เลย นี่ครับตะเข็บซ้ายขวาซุ้มโช้คคันหน้าดูเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยซ่อมนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามเจ้าของได้เลยครับ เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ